ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เขาพูดอะไร15 วิอ่ะ แล้วเราอ่ะ
เดี๋ยวนะตอนเขาแนะนำ
คนแรกเหรอ ผมคนแรกอยู่แล้วผมรู้ตัวแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
ผมรู้
มันดูปิ้นๆไงไม่รู้อันนี้
เอลซ่าหยุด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 
ไม่ทันแล้วจ้า
มุกเซลฟี่รู้จักว่า
มุกเซลฟี่จริง
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เฮ้ยถ้าผมไม่ใช่คนแรกนะ
เดี๋ยวดิ
ท้าผมพี่เรียนหมูกระทะผม
อย่าบังเขาสีหน้าดำหมด
ไม่มีใครบอกอะไร
คือไม่เห็น
เมื่อกี้ตอนขึ้นเวที
เฮ้ยระวังหัวระวังหัวกัน
เนี่ยถ่ายแล้วก็ไม่มีผมไงไม่เคยมีไง ผมไม่ถ่ายแล้ว ไม่ถ่ายแล้ว
เราถ่ายด้วยเองแล้วมันเดี๋ยวมันตัดต่อให้
ไปในกระเป๋า
เขาให้เก็บโทรศัพท์แล้วใช่ใช่
มันจะมีผมไม่ได้ไง มานี่ผมจำเอง
เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายไงอยากถ่าย ขอถ่ายก่อนได้ปะ
แต่ผมจะถ่ายไม่มีใครถ่ายผมเลย ได้ แล้วใครจะกด
มันยากตรงไหนรู้ป่ะ เด็กแว้นนะ
โอ้โหแล้วหนูล่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายกัน
นั่นแหละก็เห็นหน้าลิงมาข้างหลัง
มีแค่นั้นแหละ
ผมส่งเลยส่งไม่ได้อีกแม่งมันเป็นอย่างเงี้ย
พอไปเก็บโทรศัพท์
เอาละครับมาถึงคิวของ V4 น้องปอนกันบ้างแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับคุณแม่ใช่ไหมครับแล้วก็คุณน้าของปอนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับก็1 สัปดาห์แล้วที่ปอนเนี่ยเข้าอยู่ในบ้านรู้สึกคิดถึงบ้างไหมครับหรือเวลาที่เฝ้าดูเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นห่วงอะไรบ้างไหม
เป็นห่วงค่ะเพราะว่าไม่เห็นนะเขาแพ้อาหารใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นห่วงเนี่ยค่ะก็คอยมาสอบถามทีมงานนะคะว่าน้องปอนเป็นไงบ้างเนี่ยค่ะ เรื่องการกินอาหารเนาะแกจะแพ้ ไม่ถึงกับแพ้นะเขาเคยกินปลาหมึกเนาะจะเป็นแค่ผื่นธรรมดาเนี่ยค่ะ
เหมือนแบบแพ้อาหารทะเลประมาณนี้ใช่ไหมครับ
แต่ไม่ใช่แพ้ขนาดนั้นนะคะเป็นผื่นธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงแต่นี้กินสงสัยกินเยอะไป
<laughs> เห็นมีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยปอนกำลังมีเรื่องแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบอุดมสมบูรณ์อวบๆนิดนึงต้องแบบฟิตหุ่นให้สู้เพื่อนๆได้ตอนนี้คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็เป็นห่วงเนาะครับเห็นพุงน้อง <laughs> อาหารที่นี่คงจะดีอะเนาะค่ะอาหารอร่อยอะค่ะ
แล้วถ้าพูดถึง เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้างกระแสตอนนี้ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็โซเชียลเนี่ยคุณแม่กับคุณนานี่ได้เช็คดูบ้างไหมครับ
เช็คค่ะแม่มี Facebook นะคะแม่เป็นคนพื้นเพจอมทองค่ะจะมีเพจของจอมทองนี่ค่ะเป็นรุ่นเป็นเพจคนรักเชียงใหม่คนรักจอมทองเนี่ยค่ะ
คุณแม่ทำพวกแบบเว็บเพจอะไรอย่างเงี้ย
แม่ค่ะมี ก็จะมีเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็แบบสนับสนุนเนี่ยค่ะก็ส่งต่อกันไปเนี่ยค่ะ
คุณแม่ก็ช่วยกระจายข่าวอวดลูกชายปอนเต็มที่ใช่ไหมครับ
จาก วิไลเดิมที่น้องปอนเรียนด้วยนะคะก็ทำป้ายอาจารย์เขาก็ช่วยเหลือนะคะช่วยโหวตน้อง
แล้วอยากจะฝากถึงอะไรทางบ้านไหมฮะให้คนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยช่วยกันเชียร์ปอนอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ขอนะคะ ช่วยโหวตเนาะและส่งกำลังใจให้น้องปอนนะคะ น้องปอน V4 นะคะ เพื่อแบบให้น้องปอนทำสิ่งที่เขาฝันไว้นะคะ ให้เป็นจริงเขาอยากมา ทางเนี้ยค่ะ คือ มันจะเป็นปูทางให้เขาไปเรื่อยๆนะคะ
จะได้เป็นก้าวต่อไปไหมครับแล้ววันนี้ในวีคแรกเราเนี่ยคุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ
วันนี้มาเชียร์น้องปอน
ก็อยากให้น้องปอนทำเต็มที่นะคะทำให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าทำที่สุดผลออกมายังไง น้องปอนก็จะต้องยอมรับนะคะ
ครับ
ว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะ
อย่างคุณน้าบ้างครับวันนี้จะฝากอะไรถึงน้องปอนไหมครับ วันนี้มาเชียร์เป็นวีคแรกวันนี้เลย
ก็ขอให้น้องปอนทำให้ดีที่สุดค่ะ เต็มที่
คุณน้ากับคุณแม่เชียร์อยู่นะครับ
ค่ะ
ในวันนี้ก็ต้องโอเคขอบคุณนะครับ
สู้ๆ
เดี๋ยวเจอกันข้างในต้องดูกันว่าวันนี้นี่ปอนจะทำได้ถูกใจคุณแม่คุณน้าแค่ไหน
ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พี่ภูไม่ร้องไห้ดิมันจะชอบวาดรูปมันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยต้องร้องไห้
นี่ก็มุก นี่ก็มุก
ชอบ
นี่ก็มุก
มาเขียนให้เขียนให้
พี่เมย์
ไม่ได้เขียนเป็นชิปให้เลย
นี่รวมกันทุกคนโอ้โหยังไม่ออกอันไหนของน้องน้องไฟแน่เลย ไงบอลอยู่นี่
โหเด่นเลยโห
เห็นแล้วฮะเครื่องเวเนี่ย
เราอย่าดูของคนอื่นมันมีอะไรบ้าง ภูพี่ภูมีหนวดไง ภูนี่คือโครงหน้า
มีทรงหัว
นี่ใคร
นั่งที่ฝา
ประเด็นไม่ใช่อะไรไม่มีปูนกับปอนเป็นภาษาไทย ไม่เป็นภาษาอังกฤษ
คืออะไรไม่ไหนเขาดูผมไม่ไหนได้ปะ
เป็นไรวะ
ตาเทียมตาเทียม ตรงไหนวะ
นี่
อะไรเนี่ย
แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันต้องทนอีกกี่ครั้งก็พร้อม
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงคิวของ V5 กันแล้วน้องเมย์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณแม่ก็เดินทางมาให้กำลังใจเองเลยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ได้เฝ้าดูน้องเมย์ในบ้าน คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อมีความสุขค่ะ เพราะว่าเห็นเขาแล้วเขาก็มีความสุขเวลาเขาร้องเพลงเขาเล่นกีตาร์นะคะ นี่เขารักเขาชอบเขานะคะ ก็ไปใฝ่หาเรียนเองด้วย
เห็นเขาเล่นดนตรีได้หลายอย่างเลย อันนี้คุณแม่สนับสนุนมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับ
คืออยากเล่นอะไรเขาไปเล่นแต่เขาหาเล่นเอง เขาจะไปหาเล่นเองแล้วกลับมาเล่นกีตาร์นี่เขาก็ เขาก็ไปหาของเขาเองเหมือนกัน
ครับผม
อยู่ๆก็กลับมาเอาเล่นได้แล้วนะคือแต่ไม่เคยขาดเขาทุกอย่างถ้าลูกชอบนะคะ ให้เขาทำตามใจเขา
คุณแม่ก็เหมือน สนับสนุนเต็มที่
ใช่ค่ะไม่เคยว่าไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยไม่มีอยากทำอะไรทำถ้าเป็นความสุขนะคะชีวิตคนนะคะมีโอกาสแล้วอย่าให้ผ่านไป
ใช่ครับ ใช่เพราะฉะนั้นคว้าโอกาสไว้ผมซึ่งว่าวันนี้เนี่ยเขาก็ทำได้แล้วกับการเข้าอยู่ในบ้านใช่ไหมครับแล้วความรู้สึกแตกต่างกันไหมครับเวลาที่คุณแม่เห็นเขาเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วกับอยู่ในโทรทัศน์เนี่ยการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนไหมครับ
เขาก็ดิบๆอย่างนี้ <laughs> น้องเมย์เป็นคนอย่างนี้
<laughs> ลุยๆใช่ไหมครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วรู้สึกห่วงอะไรเขาไหมครับเวลาที่เขาเนี่ยอยู่ในบ้าน
ห่วงเหรอคะ อ๋อภูมิแพ้อย่างนี้เขาเป็นภูมิแพ้แล้วก็กลัวยุง
อ๋อกลัวยุงใช่ไหมแต่อยู่ในบ้านผมว่าไม่น่าจะมียุงเนาะ
<laughs> ค่ะค่ะ
น่าจะมี
เห็นวันนั้นเขาบอกว่าวันแรกนอนไม่หลับยุงเขามาไต่ข้างให้มันมาหึงหึงข้างหู
อ๋อมียุงด้วยเหรอ อันนี้คุณแม่ก็แอบเป็นห่วงเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
แล้วอยู่นอกบ้านเนี่ยคุณแม่ได้แบบว่าแอบโหวตบ้างไหมหรือว่าชวน
อ๋อก็มีค่ะ
เพื่อนๆมาโหวตสนับสนุนเมย์ยังไงบ้างครับ
ก็มี ก็มี ก็มีบ้างค่ะ
โหวตเองใช่ไหมครับมีบอกเพื่อนๆไหม
ก็โหวตมีโหวต น้องเมย์ก็คงบอกเพื่อนเขาบ้าง <laughs> เพราะว่า
ครับผม
ก็ไม่ค่อยแข็งแรงจะได้ทำอะไร
อ๋อโอเค
ค่ะก็มีแอดมินที่เขาช่วยทำให้ค่ะ
มีแบบแฟนเพจแฟนคลับใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะทั้งแฟนเพจแฟนคลับน้องเมย์นะคะช่วยให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจน้อง
ครับผมอยากให้คุณแม่เนี่ยพูดอวยพรให้กับน้องเมย์หน่อยวันนี้ถือว่าเป็นวีคแรกที่เขาจะต้องร้องเพลงแล้วอยากให้คุณแม่เนี่ยฝากอะไรถึงน้องเมย์ที่อยู่ในบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะบอกน้องเมย์ว่าแม่หนูให้กำลังใจนะคะ เมย์อยากทำอะไรทำให้เต็มที่นะลูกทุกอย่างทำแล้วให้มีความสุขนะคะมีความสุขแล้วก็คนดูเขาสุขเขาก็ ดูแล้วก็สนุกด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็เรียกว่าคุณแม่ก็ให้กำลังใจนะครับก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
This love
ให้ร้องรอบ
ร้องแบบซอสอะ
Has left it so loving to say goodbye.
ร้องแบบซอสร้องแบบซอสร้องไป
Has before her heart is breaking in front of me. I have no choice, 'cause I don't say goodbye anymore. Oh, oh, oh.
ขาหมูนี่ขาหมูนี่ขาหมูนี่โหชอบมาก ขาหมูแล้วรอไอ้สัตว์ นี่คือเสียงคนดูนะไม่ใช่ไม่ใช่คนดูอันนี้เป็นเทปอัดเทปไว้ มันคือเสียงพวกเราที่เล่นกันในบ้าน ขอโทษไม่เล่นละ จะขึ้นแล้วเนี่ย
เกลียดละครแต่ยังดูมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวย เกลียดคนรวย น้ำชอบดูทุก ฝันว่าถูกหวย เฮ้ย น้องคนไหน นงเคยเห็นช้างเป่าช้างตัวใหญ่ไม่เบา ไม่เคยฟังอันนี้ นงเคยเห็นช้างเป่าช้างตัวใหญ่ไม่เบา
เฮ้ยวอร์ม
ที่ตายห่วงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
ต่ำมาก วอร์มไงวอร์มเชส
สิ่งที่ผ่าน
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณแม่ของ V6 นะฮะน้องแม็กซ์นะครับ ซึ่งไม่เหมือนคุณแม่เลยเหมือนพี่สาวมากๆเลย สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่เห็นแม็กซ์ในทีวี